ไม่ให้ความร่วมมือใดๆหลังจากที่สหรัฐอเมริกาไปคว่ำบาตรจีนคว่ำบาตรรัสเซียและคว่ำบาตรประเทศต่างๆจนส่งผลทำให้ประเทศต่างๆทั่วโลกแห่ ถอน ทองคำ นะที่ใช้ในการค้ำประกันในธนาคารโลกออกทั้งหมด ทำให้สถานการณ์ของสหรัฐอเมริกาอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากในยุคของโจไบเดน ทำให้เรื่องของ ยู เอฟ โอ กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์ของฝั่งสหภาพยุโรปกำลังสร้างความวุ่นวาย มายังฝั่งของเอเชียนะครับโดยเฉพาะ ความขัดแย้งของมหาอำนาจ อย่างสหรัฐอเมริกานะครับรัสเซียและจีนเป็นสำคัญ สภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ราคาน้ำมันก็ลงและทองคำก็ปิดบวก หุ้นสหรัฐอเมริกาปิดในกรอบแคบๆหลังเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตามการคาดหมาย ราคาน้ำมันขยับลงนะครับหลังพบคลังปิโตรเลียมสำรอง <coughs> หลังพบคลังปิโตรเลียมสำรองของสหรัฐอเมริกา ลดลงน้อยกว่าคาดนะครับส่วนวอลล์สตรีททรงตัวทองคำปิดบวกจากการเคลื่อนไหวปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ล่าสุดของธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือ เฟดนะครับในขณะที่โจไบเดนก็สั่งรัฐบาลสหรัฐอเมริการ่วมมือกับศาลโลกเอาผิดรัสเซียก่ออาชญากรรมสงคราม ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาออกคำสั่งให้รัฐบาลของเขาเริ่มแบ่งปัน หลักฐาน คำกล่าวอ้างรัสเซียก่ออาชญากรรมสงครามกับศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองเฮก ประเทศเนเธอร์แลนด์จากการเปิดเผยของเจ้าที่อเมริกันรายหนึ่งว่า สหรัฐอเมริกา จะ ไม่ได้เป็นภาคีของศาลโลกแห่งนี้ก็ตามฮะแต่ปรากฏว่าดันไปมอบหลักฐานให้กับศาลโลก ในขณะที่ คนมีรถ อี วี สะดุ้งฮะเกิดไฟไหม้เสียหายยับ เรือ บรรทุกรถ สามพัน คันชี้อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องของแบตเตอรี่ เกิดเพลิงไหม้ เรือบรรทุกสินค้าลำหนึ่งนอกชายฝั่งเนเธอร์แลนด์ที่บรรทุกพาหนะเกือบ สามพัน คัน ในนั้นราว ยี่สิบห้า คันเป็นรถไฟฟ้า ส่งผลให้ลูกเรือคนหนึ่งเสียชีวิตได้รับบาดเจ็บอีกหลายคน ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญชี้อาจเกี่ยวข้องกับแบตเตอรี่เนื่องจากเชื้อเพลิงนั้นเกิดขึ้นใกล้กับ รถไฟฟ้าคันหนึ่ง นะครับในขณะที่ วาดาราเมียปูตินย้ำธนาคารทางเลือกบริชนะครับมีความจำเป็นรับมือวอชิงตันใช้ดอลลาร์เป็นอาวุธ การต่อต้านสหรัฐอเมริกาการจัดตั้งสถาบันการเงิน ทางเลือก เรื่องยากลำบากแต่ความพยายามดังกล่าวเป็นสิ่งที่จำเป็นในเวลานี้ วอชิงตันใช้เงินดอลลาร์สหรัฐเป็นอาวุธประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ได้กล่าวระหว่างการประชุมร่วมกับ ดินมา รุสเซฟนะครับประธานธนาคารเพื่อการพัฒนาใหม่ ที่เกิดขึ้นภายใต้ความร่วมมือของกลุ่มบริกส์นะครับที่เกิดขึ้น ไม่มีการไว้ใจ ปรากฏว่าจีนส่งเรือลาดตระเวน ทำการจับตาสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลีย ทำการซ้อมรบใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา กองเรือลาดตระเวนของจีนกำลังเคลื่อนไหวเข้าไปจับตาการซ้อมรบระหว่างสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลีย ครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านกลาโหมคาดหมายว่าเรือสอดแนมล้ำสมัยของปักกิ่ง จะเข้าจับตามอง อยู่ภายนอกเขตน้ำของออสเตรเลีย ระหว่างการซ้อมรบทั้งสองประเทศที่กำลังเกิดขึ้น โดยมีไทยนะครับเป็นผู้ร่วมสังเกตการ โทษกันเฉยเลยนะครับในขณะที่สวีเดนก็อ้าง ถูกรัสเซียปั่นกระแส เผาอัลกุรอาน ทำลายชื่อเสียงก่อนเข้านาโต้ รัฐมนตรีกระทรวงป้องกัน พลเรือนของสวีเดนนะครับระบุว่าสต็อกโฮล์มกำลังถูกกลุ่มบุคคลที่รัสเซียให้การสนับสนุนเผยแพร่ข้อมูลใส่ร้าย เกี่ยวกับการสนับสนุนนักเคลื่อนไหว เผา พระคัมภีร์ กุรอานโดยหวังทำลายภาพลักษณ์ของสวีเดน ก่อนได้เข้าเป็นสมาชิกสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต ไต้หวันก็มีการสั่งปิดโรงเรียนยกเลิกเที่ยวบินเตรียมพร้อมรับมือไต้ฝุ่น ทกซูรี ไต้หวันประกาศปิดโรงเรียนทางตอนใต้ และยกเลิกเที่ยวบินหลายร้อยเที่ยวบินพร้อมออกคำเตือนเฝ้าระวังน้ำท่วมดินถล่ม จากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นทกซูรี ซึ่งกำลังเคลื่อนตัวย้ายไปในช่องแคบบาซิ และมุ่งหน้าต่อไปยังจีนในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ในขณะที่เหตุการณ์สุดช็อกฮะพ่อจีนสติหลุดปลิดชีพลูกแล้วก็ภรรยาโมโหเอาเงินยาไส้ครอบครัว ไปเติมเงินมือถือ เกิดเหตุสะเทือนใจในสังคมเมืองจีนนะครับ ผู้เป็นพ่อลงมือสังหารลูกชายและภรรยา ก่อนทำร้ายตัวเอง หลังโมโหลูกชายติดเกมมือถือคิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือนะครับได้นำรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชม นิทรรศการอาวุธ อวดแสงยานุภาพของโสมแดง คิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือนำรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของรัสเซีย เยี่ยมชมนิทรรศการด้านการป้องกันประเทศซึ่งมีแสงยานุภาพเป็นขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆขณะที่สองชาติเพื่อนบ้านต่างให้คำมั่นสัญญาต่อกันว่าจะยกระดับความสัมพันธ์ ให้แน่นแฟ้นกว่าเดิมนะครับในขณะที่สาวอินเดีย ตัดไฟทั้งหมู่บ้านแอบไปนั่งพรอดรักกับหนุ่ม สาวอินเดียคนหนึ่งฮะที่รัฐพิหารแอบตัดไฟฟ้าจนมืดมิดไปทั้งหมู่บ้าน เพื่อที่จะแอบไปนั่งพรอดรักกับชายหนุ่มโดยไม่มีใครรู้เห็น รายงานข่าวระบุว่าในหมู่บ้านหนึ่งนะครับของรัฐพิหารต่างหงุดหงิดที่หมู่บ้านของพวกเขาไฟดับบ่อยจนผิดสังเกตภายในเวลาหนึ่งสัปดาห์ โดยเรียกว่าดับแทบทุกคืน เมื่อไฟดับบ่อยปัญหาที่ตามมาเกิดการขโมยทรัพย์สินกันเกิดขึ้นชาวบ้านจึงรีบ ไปที่บริษัทไฟฟ้าให้เข้ามาทำการซ่อมแซม แต่ตัวแทนบริษัทยืนยันว่า ไม่พบความผิดปกตินะฮะเชิงโครงสร้าง ชาวบ้านตัดสินใจจัดเวรยามและพบต้นตอปัญหานะครับเมื่อไปเจอหนุ่มสาวคู่หนึ่งกำลังพรอดรักกันอยู่ท่ามกลางความมืดมิด นะครับ โดยเธอยอมรับว่าเธอเลียนแบบวิธีการของช่างไฟฟ้ารายหนึ่งในหมู่บ้านนะครับ รัฐพิหารซึ่งตกเป็นข่าวดังในอินเดียเมื่อปีที่แล้วหลังลงทุนตัดไฟทั้งหมู่บ้านเพียงเพื่อแอบพบกับสาวคนรักโดยไม่ให้มีใครรู้ นะครับ อย่างกับหนังซีรีส์ The X-Files นะครับอดีตเจ้าที่ข่าวกรองของสหรัฐอเมริกา ขึ้นให้การในสภาคองเกรสนะครับเชื่อวอชิงตันแอบสร้าง ขออภัยฮะแอบเก็บร่างเอเลี่ยนยาน ยู เอฟ โอ ไว้หลังยานตกในอิตาลีตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง สำนักข่าวเอเจนซี่รอยเตอร์รายงานว่าอดีตเจ้าที่ข่าวกรองลับของสหรัฐอเมริกา พันเรือตรีเดวิด กรัชนะครับพยานปากสำคัญในคดี ยู เอฟ โอ ขึ้นให้การต่อสภาคองเกรสสหรัฐอเมริกา ตามคาดนะครับยืนยันว่าสหรัฐอเมริการู้เห็นเทคโนโลยีเอเลี่ยนมาตั้งแต่ยุค สามสิบ สิบ หลังเจอยานอวกาศตกพร้อมมนุษย์ต่างดาวที่อิตาลีในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง อ้างวอชิงตันมีโครงการเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ แต่ปิดไว้ไม่ให้ใครรู้ สื่อ The Guardian ของอังกฤษกลายกล่าวขวัญนะกับเรื่องนี้ไปทั่วโดยเฉพาะในกลุ่มคนผู้ที่มี เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกหลังอดีตเจ้าที่ข่าวกรองประจำกองทัพสหรัฐอเมริกา นะครับทำหน้าที่ไม่ต่างกับสายลับภาพยนตร์ ทีวีซีรีส์ The X-Files ชื่อดังที่มีคำขวัญว่าความจริงยังคงอยู่ที่นั่นนะครับโดย ได้ให้การต่ออนุกรรมาธิการสอบสวนเหตุการณ์ ทางอากาศที่ไม่สามารถอธิบายได้ ประจำสภาผู้แทนราษฎรซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้ออสเตรเลียกับสหรัฐอเมริกากำลังซ้อมรบครั้งใหญ่โดยมีไทย เข้าร่วมสังเกตการณ์จีนตอนนี้ก็มีการส่งเรือสอดแนมนะครับเข้าไปสังเกตการณ์ในการรบเช่นกัน การทำการซ้อมรบครั้งนี้เป็นการแสดงแสงยานุภาพระหว่างออสเตรเลียกับทางฝั่งสหรัฐอเมริกา เพื่อทำการกดดันจีนเป็นสำคัญนะหลังจากที่มีการส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นะครับไปยังจีน เพื่อทำการเจรจาแต่ไม่ประสบความสำเร็จ ส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไปทำการเจรจากับจีนก็ไม่ประสบความสำเร็จ ต่อมา ส่งอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไปพูดเรื่องโลกร้อน และล่าสุดได้มีการส่งเฮนรี่คริสซิงเจอร์ ผู้อาวุโสอายุ เก้าสิบ ปีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเช่นกัน ไปทำการเจรจา นะครับเพื่อขอให้จีนกลับมาใช้เงินดอลลาร์สหรัฐ ขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาก็มีการกดดัน เล่นงาน นะครับทางฝั่งรัสเซียโดยมีการส่งหลักฐานอ้างว่ารัสเซียนั้นมีการล่าล้างเผ่าพันธุ์ไปยังศาลโลกในกรุงเฮก นะครับเพื่อที่จะให้มีการเอาผิดรัสเซีย ทั้งที่สหรัฐอเมริกาเองสหรัฐอเมริกาเอง นะครับไม่ได้ ลงนามเข้าร่วมสนธิสัญญายอมรับเขตอำนาจของศาลโลกแต่ก็ยังพยายามที่จะส่งหลักฐาน ให้มีการเอาผิดทางฝั่งของรัสเซีย ในเชิงงานสังเคราะห์สถานการณ์โดยรวมขณะนี้ฝั่งสหภาพยุโรปกำลังเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ เฟดธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคราวนี้เพิ่มขึ้นเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด ละ นะครับในฝั่งของรัสเซียก็มีการตั้งธนาคารกลางขึ้นมาเรียกว่ากลุ่มบริกส์นะครับซึ่งกลุ่มบริกส์เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่มีการรวมกันเพื่อค้าขายกัน นะรอบนี้แอฟริกาก็เป็นเจ้าภาพนะครับและประเทศต่างๆก็มีการเข้าร่วมซึ่งตอนนี้ฝรั่งเศสก็ขอจะทำการเข้าร่วมด้วย โดยจะเลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐทำให้สหรัฐอเมริกากำลังกระทบกระเทือนอย่างหนัก อัตราเงินเฟ้อกำลังพุ่งสูงขึ้น อย่างต่อเนื่องเรื่องของ ยู เอฟ โอ นะครับซึ่งตอนนี้กลับมาเป็นข่าวดังอีกครั้งหนึ่งโดยกรรมาธิการเข้ามาทำการสอบสวนเรื่องนี้ของฝั่งสหรัฐอเมริกา ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองหากเมื่อไหร่ก็ตามเรื่อง ยู เอฟ โอ โผล่ขึ้นมาเนี่ย นะครับ ต้องบอกหุ้นส่วนให้ทราบเลยว่าเป็นกลยุทธ์การกลบข่าวของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาทั้งที่เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปี ยุคสามสิบนู่นนะฮะ นะฮะกี่สิบปีแล้วตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับสาเหตุหลักๆที่นำกลยุทธ์กลบข่าวขึ้นมาเพราะสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกากำลังตกต่ำ อัตราเงินเฟ้อกำลังพุ่งสูงขึ้น ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งที่สิบเอ็ด นะครับแต่จนถึงขณะนี้สภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกายังไม่มีแนวโน้มที่จะดีขึ้น พยายามจะไปขอความร่วมมือกับจีนจีนก็ยังไม่ให้ความร่วมมือใดๆหลังจากที่สหรัฐอเมริกาไปคว่ำบาตรจีนคว่ำบาตรรัสเซียและคว่ำบาตรประเทศต่างๆจนส่งผลทำให้ประเทศต่างๆทั่วโลกแห่ ถอน ทองคำ นะที่ใช้ในการค้ำประกันในธนาคารโลกออกทั้งหมด ทำให้สถานการณ์ของสหรัฐอเมริกาอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากในยุคของโจไบเดน ทำให้เรื่องของ ยู เอฟ โอ กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่ออกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตริย์ตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตราราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณคติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ